สำหรับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีค่ะผู้ที่เข้าลำดับที่สามค่ะคุณบังออนสิริอัมพวาค่ะทำเวลาไปที่ สามสิบเอ็ด นาที ยี่สิบห้า วินาทีเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยนะคะคุณบังออนสิริอัมพวาค่ะเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
ครับและลำดับที่สองครับคุณสิริภากรเหล่าศรีลักษณ์ครับทำเวลาไปที่ ยี่สิบห้านาที สิบหก วินาทีครับ
และผู้ที่ได้ลำดับที่หนึ่งค่ะคุณขวัญฤทัยคำดวงนะคะทำเวลาไปที่ ยี่สิบสี่ นาที ยี่สิบสี่ นาที สี่สิบสี่ วินาทีค่ะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะคะน้ำดื่มเงินชโยนะคะ